ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ
ประตู
เดี๋ยวจะเดินผ่านจาก ตอนนี้ผมอยู่กรมเจ้าท่านะมันจะมีประตูทางนี้นะครับที่ออกมาทางศาลเจ้าเดี๋ยวผมจะเดินไป พิพิธตลาดน้อยนะถ้ายังไม่ปิดก็จะได้ถ่าย <laughs> เพิ่มอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาทำเหมือนเป็นทางเดินละเริ่มไปทำเป็นทางเดินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกนี้ มันตีมานี้จะไปทางนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทางลัดของเรา ถ้าจะถ่ายตรงนั้นนะต้องมาเช้าๆหน่อย
AIS
เหรอตรงนี้เป็นอ๋อน้องอุ่นใจ
3BB Fiber
น้องอุ่นใจนะ โทษครับ ไป โอ้โหคนเยอะมาก ไม่มีงานอะไร
โซแอนไทย
โหเรามาตั้งแต่ยังไม่มีขนาดนี้
เออยังไม่ตั้งโต๊ะเก็บเงินกัน
ตรงนี้ก็จะเป็นรถเก่าเริ่มจำได้ยัง
จำได้แล้วตั้งแต่เข้ามาลงเผือกแล้ว
อ๋อเก่งมาก
ไม่บอกว่าจะมาลองกินอันนี้ดู
โอเคตรงนี้จะเป็นรถเก่านะ เป็นร้านกาแฟเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีตรงนี้ด้วยเหรอ
เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนเขาเป็นรถอ่ะเป็นรถขายเอง อันนี้ขั้นใหม่
อันนี้เพิ่มมา
อันนี้เพิ่มมา
เออ เมื่อก่อนมีแค่รถคันเดียวโอ้เรามาตั้งแต่ยังไม่มีคนนะ
ครับ ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวนี้แน่นขนาดนี้นะ
บ่งบอกถึงอายุไง
จาก
<laughs> ไปเดินกันต่อนะครับ อ๋อนี่ไอ้เพิ่งจะเป็นไอติมหรือเปล่า เนี่ยเราเดินเข้า ซอยนี้จ้า จำโรงแรมนี้ได้ไหม
เออที่เราเคยมา
เราแก๊ปมันมาส่งอาหารถูกด้วยนะเก่งมากเลย
อืม
เนาะ
อืม
ดีผมหลบคนนะ <laughs> มุมกล้องอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ใช่ผมเคยมานอนโรงแรมนี้นะสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะดีมากเพื่อนๆแต่ต้องเอาเป็นวิวที่เป็นวิวแม่น้ำนะจะดีกว่า ถ้ามาเที่ยวดึกๆก็มานอนที่เนี่ยดี ป่ะตรงนี้เป็นศาลเจ้านะครับทางซ้ายมือนะแล้วก็ทางขวาจะเป็นร้านกาแฟนะ ใช่ โจซื่อกงนะครับป่ะเราไป ต่อ ตรงนี้สวยเนาะ
เออ
คลาสสิก
อันนี้เหมือนเขาปรับใหม่
สวยเนาะ อีช้างเนี่ย ป่ะถ้าไปทางขวาเนี่ยก็คือจะออกถนนเส้นหลักนะแต่เราเข้าทางนี้ ก็จะออกวัดแล้วก็ภาณุรังษีนะครับ
ต้องระวังรถ
Excuse me เนี่ยแหละโอ้ยวันนี้มีงานด้วย เนี่ย เขามีงานนะครับเพื่อนๆวันนี้ เราเริ่มถ่ายกันเลยแต่เดี๋ยวผมขอเข้าไปพิพิธภัณฑ์ดีกว่า ตรงไหนนะ เดี๋ยวขอเข้าไปตรงพิพิธภัณฑ์ก่อน พอพิพิธภัณฑ์ปิด6 โมงเย็นนะ ตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ขอขึ้นเลยแล้วกัน
คนเยอะนะเนี่ย
พิพิธตลาด
น้อย ตลาดน้อยมิวเซียม
หรือว่าวันนี้เขาไม่ขึ้นหรือเปล่า
ทำไมหรอ เข้าได้ปะ
เหมือนเขาเตรียมงานเลยอ่ะ
ทำไมหรอ
เข้าได้หรือเปล่า อ๋อไม่งั้นติดต่อสอบถาม อ๋อ โทษนะครับจะมาดูพิพิธภัณฑ์วันนี้ดูได้ไหมครับ
ได้ครับถึง
6 โมงอยู่ตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับลงชื่อหน่อยนะครับมี3ชั้นครับผม
อ๋อ3 ชั้นขอบคุณครับ ฮะ อ๋อเหรอ
จินตนาการ
เอ้า เด็กผู้ชายร้องเลย เมื่อกี้เข้าไป ในพิพิธภัณฑ์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะก็ เดี๋ยวเราไปดูตรงท่าน้ำภาณุรังษีก่อนนะครับ ตรงนี้เขาจะมีขายของแหละ โอ้โหแดด ตอนนี้กี่โมงครับ4 โมงน่าจะ4 โมงกว่าๆ โอ้โหแดด
4:30
4:30พอดีเลยเนาะ อุ้ยเรือมาพอดีเลย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะวันนี้เขามีงานก็เลยแบบคึกคักเป็นพิเศษนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะ มีเด็กร้องเพลงด้วยโอ้ดีจัง
สุดครับไม่งั้นมันจะไม่ได้
ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ